ง่วงมาก
อ่ะแป๊บนึงให้เขาเสร็จให้เก็บให้เสร็จก่อน
ได้เลยค่ะ อืม
นั่นงานมันหยิบไปแล้วเดี๋ยวหยิบไปแล้ว เอาแป๊บนึงให้เขาเก็บสาย
แม่
อ่ะไป
ค่ะ
ไปไป
พี่สาจ๋าเห็นก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์ว่าแบบว่าอยากจะลองเล่นแอปหาคู่เหรอ
ค่ะ อุ๊ย
เออชอบ
มาที่ศาลหลักเมืองเลยเหรอคะ
ได
ได้
้
<laughs> ไม่คือแค่อยากรู้
ห้ามโกหกนะ
ไม่พูดจริงๆพูดจริงๆคืออยากรู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าคนใกล้ตัวเราก็คือแบบประสบความสำเร็จจาก
เออเออ
ทางนี้ไปใช่ค่ะก็คือมีเพื่อนมีแบบมีน้องที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยที่เขา
จริงเหรอ
ได้แต่งงานจากแอปเนี้ย
จริงๆ
จริงๆค่ะจริงๆไปหลายคู่แล้วแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ๊ยอยากรู้เหมือนกันนะ
เออ ได้โหลดมายัง
ไม่ได้โหลดค่ะแต่ว่าแอบไปเล่นในของเพื่อนมา
แอบไปเล่นยังไงอ่ะ
ไม่ก็คือเพื่อนน่ะเล่นอยู่แล้วเราก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เลยแบบขอดูหน่อย
เออ
แล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่พอได้เล่นแล้วมันสนุก
ก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่ดีค่ะก็ยังไม่
มันต้องปัดปัดปะ
เก็ตอยู่ใช่ๆ
ปัดซ้ายปัดขวาอย่างงี้ปะ
เหมือนจะแบบขึ้นมาเอ๊ยเล่นใช่ไหมเล่นเองใช่ไหม
เพื่อนเล่นเพื่อนเล่น
อ๋อ ใช่ก็เหมือนแบบเออปัดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีค่ะ
เออแต่อ่ะแล้วตอนนี้มันติดตรงไหนฐิสาที่แบบไม่ลองโหลดมาเล่นเป็นจริงเป็นจังดู
ติดที่ต้องใช้รูปตัวเองไงคะ <laughs> เราไม่กล้าลงว่าเป็นรูปตัวเองแล้วมันจะต้องแบบเขียนในโพรไฟล์ว่าเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหม
เออ
แต่อย่างตอนที่อยากเล่นมันมีความรู้สึกอะไรอ่ะฐิสามันแบบเหงาหรือว่าแบบไม่มีคนคุยสักทีหรือยังไง
ก็จริงๆก็มันก็อาจจะมีบ้างแหละค่ะ
อืม
ถ้าพูดตรงๆก็คงต้องมีบ้างที่แบบเออเหงาเนาะหรือว่าแบบ เอ๊ะหรือว่าอยากจะลองคุยกับใครดีไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติอุ๊ยขอโทษค่ะหนูไม่ได้บังไมค์ใครนะ
เอาเลยครับได้เลยครับต่อได้เลยไม่เป็นไรครับ
<chuckles> ซึ่งปกติเราเป็นคนที่แบบเหมือนไปเจอคนยากอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกับใครค่อนข้างยากอยู่แล้ว
ฐิสาแต่สวยขนาดเรานะต้องเล่นแอปเหรอ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้ใช้ไง <laughs>
เออ
แต่ก็แนะแต่ก็บอกให้เพื่อนเล่นทุกคนเลยนะเพราะว่าเพื่อนในกลุ่มก็คือกลุ่มเนี้ยเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ขยันโสดกันมากเลย
อ่า
ก็
ค่ะ
คือไม่โหลดเองแต่เดี๋ยวจะไปอาศัยของเพื่อนเล่น
ก็ดูของเพื่อนแล้วก็แบบช่วยเพื่อนปัดไป
แต่ด้วยความที่เราสวยขนาดเนี้ยมันก็ต้องมีคนเข้ามาบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยป่ะมีคนมานะ
ถ้า ตั้งแต่โควิดแทบไม่ค่อยได้เจอใครเลยค่ะใช่ไม่เจอใครอยู่แล้วไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วแล้วก็เหมือนชีวิตเราก็วนอยู่กับการทำงานในกองถ่ายซึ่งเวลาแบบเจอคนมันก็ค่อนข้างยากด้วยอะค่ะแล้วอุ๊ยโทษนะคะแล้วเหมือนแบบพอโควิดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากออกจากบ้านหรือว่าแบบไม่อยากไปที่ที่คนเยอะอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่เจอใครอยู่แล้ว อันนี้แสดงว่าเรารู้สึกแล้วว่าแบบมันถึงช่วงวัยที่เราจะต้องแบบสักคนแล้วใช่ไหม
ก็ถ้าพูดจริงๆมันก็ถึงแล้วนะ <laughs> ใช่มันก็แบบเพราะอย่างน้อยก็ต้องมีการคุยกันการแบบศึกษากันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีอะ
แล้วคนที่แวะเวียนมาคุยคือเราไม่ถูกใจหรือว่ายังไง
ก็ไม่ค่อยจะแวะเวียนมาเนี่ยแหละค่ะ
ไม่เจอใคร
มันต้องแบบไหนอะฐิสาที่แบบ
ประเด็น
เราได้ละ แบบนี้แหละ
จริงๆ ต้องเริ่มจากคุยก่อนแหละหรือว่าต้องแบบต้องเจอก่อนหรือว่าต้องรู้ว่าเออคนเนี้ยคือใครอะไรยังไงก่อนคือถ้าแบบอยู่ๆมาแชทเลยคุยเลยจะไม่คุยอะค่ะจะเป็นคนไม่คุย
เรายากหรือเปล่า
เนาะ
แบบเขาถึงยาก
ถือว่าดูแบบก็อาจจะนิดนึงนะคะก็ยอมรับว่าอาจจะนิดนึง
แต่เราชอบคนที่เขาเข้ามาหาเราก่อนใช่ไหม
อะไรนะคะ
หมายถึงว่าเราชอบคนที่เขาเข้ามาหาเราก่อนไม่ใช่เราเข้าไปหาเขา
ถ้าเราไป ยังไม่เคยเข้าไปหาใคร <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงเอาเหรอคะหนูต้องเปิดโลกใหม่ใช่ไหม
ต้องเริ่มแล้ว
สะอันนี้เราโสดมาทั้งหมดนานกี่ปีอะไรยังไงบ้าง
โหจำไม่ได้เลยอะ
สามสามปะ สามสี่
จำไม่ได้อะว่าคุยครั้งสุดท้าย
มันนานจนจำไม่ได้
โอ้โหจำไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> นานอยู่นะ ตั้งแต่ก่อนโควิดก็นานแล้วนะแล้วพอโควิดอีกอะไรอีกก็นานจริงๆค่ะนานจริง
ไอสเปคเราตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยมันเปลี่ยนไปไปจากแต่ก่อนไหมหรือว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างสเปคเรา
ก็
ลดสเปคลดลงไหม
ลดลงมาไหม
น่าจะลดลงไปเยอะมากเลยค่ะ
โอ้
<laughs> จริงปกติอะเป็นคนไม่ได้มีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าก็อาจจะแบบเปิดใจ
ใช้คำว่ามาก
ในการคุยมากขึ้นนะคะหมายถึงว่าแต่ก่อนมันอาจจะคิดว่า ต้องคาดหวังว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้มันเราก็อาจจะโตขึ้นด้วยเข้าใจโลกมากขึ้นด้วยก็คือ
อืม
คิดว่ามันจะไปแบบคาดหวังอะไร กับคนอื่นอะไม่ได้คือเราก็ต้องยอมรับที่ตัวเราเองด้วยว่าเราจะโอเคไหมหรือไม่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราเผื่อใจกับความโสดไว้ไหมว่าเออเราอาจจะคงจะไม่มีแฟนหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือว่าคิดว่ายังไงฉันก็ต้องมีคู่แน่ เช็คดวงแล้วอะไรแบบนี้
อุ๊ย
มีไปขอไหม
ทำไมพูดตรงจังเลยอะ <laughs> ทำไมพูดตรงจังก็
มูปะไปมูไปมูไปเมออะไรบ้างไหม
จริงๆถ้าถามอะเราก็แอบมีอยากรู้บ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นคนที่ดูบ่อยนะคะคือไม่ได้ดูนานแล้วแหละแล้วก็พอเหมือนพอได้ถามเราก็อยากรู้ไงแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้คิดมากว่าถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร
ก็เริ่มกังวลแล้ว
ก็มีนิดนึงเผื่อใจไว้
แต่ดวงเขาบอกมีคู่แน่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
<laughs> ดวงก็บอกว่ายังมีอยู่เราก็ต้องเชื่อว่าอย่างนั้นเนาะ
เราเชื่ออย่างนั้น เอออย่าง
ถ้าเชื่อว่ามีก็คงมีเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่เขาถามไหมฐิสาคุณแม่เอ้ยคุณพ่อคุณแม่น้องชายเขาถามว่าแบบจริงๆแล้วมีคนคุยอยู่หรือเปล่าหรือเขาเป็นห่วงเราแค่ไหนกับเรื่องนี้
ค่ะ อย่างถ้าแม่ตอนเนี้ยก็จะเริ่มห่วงว่าแบบ เหมือนเวลาไปดูหรือว่าเวลาไปมูหรือไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเอออยากให้ลูกมี
อืมแม่มูเพื่อ
ใช่แม่ก็เริ่มอยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องก็จะ เจอใครก็จะ
แนะนำ
ฝากหน่อยนะ จริงๆฝากหน่อยนะหาให้พี่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ขนาดนั้นเลยค่ะ
เออเนาะโอเค
แต่เราไม่เสียเซลล์ใช่ไหมฐิสาที่แบบ
ก็ตลกดี ฮะ
ฉันสวยขนาดนี้แต่ฉันไม่มีแฟนเลยอะ
ไม่ค่ะไม่
โอเค
โอเคครับ
โอเคค่ะแหมมาที่ศาลหลักเมืองเลย
มาที่ศาลหลักเมือง
จะได้พูดความจริงอะจะได้โกหกไม่ได้
ก็ไม่โกหกไงก็มันเป็นไปตามนั้นเลย
เลิศ
เดี๋ยวก็มีพี่สาวอายุเท่าไหร่
ใช่ แล้ว
31
โอ้ย
เท่าไหร่นะ
31เอง
อ๋อรับข่าวไหมครับอ๋อเราเล่นเราเล่น
อุ้ยแต่ ก็กว่าจะศึกษาดูใจกันอีกเนาะกว่าจะลงเอย
เนาะ